เอ้ย ว้าวไอ้รู้มันกดดันแค่ไหน เช้านี้นะครับเดี๋ยวเราจะจับฉลากเพื่อเอากัปตันนะครับไต่ดูอุ้ยโอ้ <laughs> no มี Safe is it safe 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 นะและเลข6นะครับไต่เรียกคนที่6 safe ได้ กัปตันคนที่6ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเพราะทุกวันเนี่ยเขาจะไม่ให้ซ้ำกันเพื่อป้องกันการโกงนะครับว่าเอ้ยนัดคนนี้แน่คนนี้อะไรเงี้ยเราจะไม่รู้ว่าไปหมายไหนหมายไหนอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าเราก็ต้องคุยกับกัปตันนะคือภาษาเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากภาษาอังกฤษไม่พอนะสเปนก็ไม่พอที่นี่ก็พูดโปรตุเกสกันนะครับแต่กัปตันก็ต้องเป็นคนพูดคนบราซิลพูดภาษาโปรตุเกสนะครับก็เหมือนไต่เรือนะครับเราก็ต้องคุยกับเขาวางแผนเขาดู Google Map นะ มีตรวจร่างกายก่อนออกไปด้วยโอ้เดี๋ยวสัมภาษณ์ด้วยมีสัมภาษณ์ด้วย สัมภาษณ์เยอะมาก เดี๋ยวอันนี้มาเลเซียกำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับก็ สัมภาษณ์ว่าวันนี้เป็นไงก็ทำเหมือนการแข่งทัวร์นาเมนต์นะครับจัดได้ขนาดนี้สุดยอดเลยนะใน พื้นที่ห่างไกลขนาดนี้นะครับในลุ่มแม่น้ำอารากวัยนะครับใกล้ Amazon ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าพร้อมอยู่นะครับ แรงกดดันนะครับทำเพื่อชาติงานนี้ นะ Bruce Fish hard. I'll fish hard and then I'll see what is there on the river because you don't know what's gonna come, right? Because it's new for me and then most people here. So gonna see what is right in front of you and then work it, work it and try to get them. อ่ะลำแรกพิมพ์ภาษา French.
Crazy, crazy, crazy.
Morning, man. Numero 6 6 yeah, Jose. Okay. เรือลำที่6 6คือเลข6นะครับ Jose? Onde vai? Onde vamos?
Rio Cristalino bater Tucunaré.
Sí, sí, sí. Quiero ir longe lá. Mira, mira aqui. Nós aqui in Poço da Cristalino. Sí? Tá, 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 tá. Obrigado. อ๋อ ขอบคุณสมองที่ยังมีสเปนผสมโปรตุเกสมั่วๆอยู่ <laughs> วางแผนเอาแล้ว Yeah, my Portuguese work. He understood me. What's up, man?
Yeah.
He has <laughs> อยากได้แต่ว่า Z 220 นะครับ มันจะมีสีดำสีแดงในโลกนี้ เขาอยู่ฝั่งนี้ของโลกก็ไม่มีสีเหลือง วันนี้สีเหลืองเป็น limited มันมาหลายปีแล้วนะ มาหลายปีมาก แล้วก็ลุงไอรอนแมนเนี่ยเขาทำให้ลุงไอรอนแมนด้วยนะครับ มีหลายตัว ตัวผมลุงไอรอนแมนก็เป็นคนหาให้ ไม่มีแล้ว limited ไป ฮะแล้วปล่อยตัวนะครับปล่อยตัวจะปล่อยตัว1ถึง5นะครับก่อนแล้วก็6ถึง ไปเรื่อยๆผมเรือลำที่6นะครับเพื่อไม่ให้ชนกันก็ เขาก็ต้องปล่อยเรียงตัวกันไปนะตอนนี้ถ้าเกิดใครเรียกหมายก็ได้เข้าหมายก่อนนะ Quantos 40 No tem 50 No tem ถามมอเตอร์เท่าไหร่40ทำไมเราสวยมันมี40 50 40 50มอเตอร์เรา40แล้วเรือยังใหญ่อ่ะ อ๋อ50ได้ไหม โอ้ลุงไอรอนแมนนี่เครื่อง50อ่ะ แรงกว่านี่เห็นน่ะ ลุงเห็นน่ะ Vamos หมายเลข6ก็คนบราซิลนี่ได้เปรียบมากอ่ะ ได้เปรียบมากคุยกับคนเรือแบบ ซีกันเลยอ่ะ และเป็นธรรมดานะคนเรือต้องแบบว่าอยากช่วยเต็มที่ให้บราซิลชนะให้ได้ มา ตอนนี้พวกคนญี่ปุ่นอ่ะเข้าทะเลสาบอ่ะทะเลสาบที่เขาพาเรามาซ้อมเมื่อวานน่ะเรียงเข้าหมดเลยแล้วผมบอกไกด์ผมอ่ะให้ตามบราซิลไปตามบราซิลไปคือผมดูแผนที่เราจะตามไปที่ไกลๆอ่ะแต่เขาเลี้ยวตามญี่ปุ่นทีนี้ผมบอกว่าไม่หยุดแล้วไปตรงนั้นเดี๋ยวนี้คือต้องไม่ยอมอ่ะต้องไม่ยอมเขาอาจจะมีแผนที่เขาคุยกันแล้วในระหว่างไกด์ที่แบ่งงานกันอ่ะนะครับหรือเขาอาจจะไม่ฟังเราไม่เข้าใจนะเราไม่ตัดสินแต่ว่าเราต้องมั่นในข้อตัดสินใจของเราว่าเราจะไปตรงไหนต้องยึดตรงนั้นตอนนี้ผมกำลังตามทีมบราซิลไป นะต้องไปตรงที่เราตั้งใจไว้แล้วผมคิดว่าบราซิลอ่านเกมเหมือนที่ผมอ่านนะมันต้องไปไกล ต้องไปตรงที่มันมีเกาะอยู่มันต้องเกาะใน Google Map แบบตรงนี้แหละ เรือเมื่อกี้ก็เจอญี่ปุ่นที่มาคนบราซิลอ่ะเขามีญี่ปุ่นคนนี้มี คนญี่ปุ่นที่อยู่บราซิลอ่ะมาอยู่ในทีมอ่ะ นะเขานำมาก่อนเลยเนี่ยเขาแวะตรงนั้นแล้วเมื่อกี้ไกด์เขาบอกว่าให้อยู่ตรงนี้ไหมผมบอกไม่ตามเกาะกลุ่มบราซิลไป เดี๋ยวไปผมจะเกาะกลุ่มบราซิลไปอ่ะแล้วก็ จะอยู่ตรงที่เกาะที่ผมคิดไว้อ่ะถ้าเขาเลยไปนะผมจะตัดเขาตรงนั้นไปตกเขาต้องล่องลงกลับมาเลยตัดปลาตัดหน้าเขาก่อนเลย คือให้เขาขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไปถ้าเขาได้ดีก็ดีแต่เราอ่ะจะตัดช่วงที่เขาต้องกลับมายังไงเขาต้องกลับทางนี้แล้วเดี๋ยวเราจะตัดหมายที่น่าจะมีปลา เราตัดปลาเขาก่อน เขาตัดก่อนน่ะเขาตัดก่อน จิโร่อีเขาตัดก่อนนะวาง โอ้เขาตัดก่อนนะ เขาเข้าหมายที่เราจะเข้าอ่ะ เอ้ย บราซิลมันรู้อ่ะไอเนี่ยนากามูระเขารู้หมายเนี้ย Fuck you now เขารู้อ่ะ เราอ่าน Google Map มาแล้วอ่ะเขารู้อ่ะเขารู้ว่าหมายนี้มันสวยอ่ะ แม่งเอ้ย หมายเนี้ยมันแบบว่ามันเป็นโค้งน้ำตัดเข้าหุบพอดีปลามันเข้ามาพักพอดีแล้วมันเล็กอ่ะปลามันจะบีบตัวอยู่อ่ะ เขาตัดเข้าก่อนเลยโอ้ย หมายเดียวเลยที่คิดว่าหมายนี้เจ๋งที่สุดแล้วอ่ะ เราว่าหมายนี้ไหมเนี่ย ทุกคน เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยนะหุบเล็กๆอ่ะแต่มันไม่ได้เข้าเมื่อกี้สวยมันมีเหมือนมีดอกหญ้ามีอะไรด้วยอ่ะ ให้ปลาซิวไปแล้วก็ตัดเข้านี่เลยกัน อากี้ นี่แหละเป็นดอกหญ้าอย่างนี้แหละ มา ปาราลาวอลตาอากี้นะ เนี่ยมีดอกหญ้าอย่างเงี้ยมีดอกหญ้าอโรน่าจะอยู่อโรน่า30 แต้ม มีปิลานจะมีปลาช่อนเมซอนด้วยเมื่อกี้นักคามูระตัดอ่ะอากี้โอ Volta volta vamos la directo aquí and quiero pescar solo entrada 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 de lago entrada de lago Arona 30 point สิ ตามาเริ่มกันนะครับก็เล็งอโรนาไว้ก่อนนะเดี๋ยวทางเข้ามันจะมีหุบมีทางเข้าอยู่ตรงนั้นนะน่าได้อโรนาอยู่ peacock bass ด้วยนะมา เฮ้ มวยตัวบอง
Cadê seu celular, ó? Você fazer uma filmagem não aqui, telefone?
เขาบอกอุปกรณ์เราดี
Pega aqui pelo no rio, só grande. Ô, mais perto, mais longe.
Sí, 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 sí. เอ๊ะ Entra. เฮ้ย fuck อาโรวาน่าตื่นเลยอ่ะ Fuck Sí อาโรวาน่า Espera espera อาโรน่ามันออกมาพอดีอ่ะตื่นเลยอ่ะแค่ขยับคันเบ็ดอ่ะมันเห็นว่าอาโรน่ามันอยู่ข้างบนอ่ะมันเห็นเรา มันตื่นเลยอ่ะเดี๋ยวเรา ไปหา peacock bass แถวนี้ก่อนแล้วก็ว่าจะไปหาตรงที่เป็นน้ำนิ่งๆอย่างนี้อีกที่หนึ่ง 45. ตัวนี้จะเข้าอย่างเดียวเลยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ น้ำมันแรงนะ peacock bass น้ำมันแรง ถึงไหม ถึงนี้ถึง ตัวนี้ถึง ตัวนี้ถึง Você passa me, por favor. Lá. Sí, eso. Lá, aqui. Te, tá. ตัวนี้ต้องได้ตัวนี้ต้องได้ แรงมากทุกคน น้ำมันแรง ติดเงี่ยงเดียวด้วย ตัวแรก10แต้ม10แต้มมาแล้ว10แต้ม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  เห็นไหมแรงมากเลย peacock ที่นี่แรงมาก peacock ธรรมชาติ พิคิวตี้นะครับอยู่น้ำไหลแรงมาก แรงมากแรงมาก ว้าว cinquenta <laughs> ตัวนี้50แน่ตัวใหญ่เลยอะ แต้มแรกมาเว้ย ต้องเป็นที่วัดของเขาเท่านั้นนะครับ ปากถึงหางนะตัวนี้เกือบ50นะ quarenta เอ quarenta oito
48.
Quarenta oito ตาบอง อ่ะตัวแรกนะ45 48เซนผ่านนะครับ48พิควิตี้สวยงาม พอเราได้ปลาปุ๊บเขาจะหยุดให้เลยว่าตรงไหนเมื่อกี้ในเงานี้มีปลานะเขาหยุดให้ น้ำไหลแรงไหม มีอีกตัวละ มีอีกตัวละ ตรงนี้45เหมือนกันนะอยู่ที่เดียวกันเลย อาจปลามีฟูอยู่ ใน45ตัวนี้ขอ45เถอะ45เถอะ10 45เถอะ งูจะถึงปะวะ ตัวนี้เต็มปากอะ ถึงที่เถอะขอร้องละ เพื่อนักตกปลาไทยทุกคน เอ้ย โอ้ Quarenta <laughs> Quarenta e cinco no
Não.
no quarenta ตัวนี้ไม่ถึงนะครับ Quarenta เนี่ย45ต้อง45นี้นะฮะไม่ถึง ไม่ถึงแล้วใหม่มีอีกฝูงแหละฝูงมันอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
โอ้ย โอ้เสียดายหมายเว้ย โอ้ เสียดายหมาย สี่ตัวตัวเล็กหมดเลย สี่ตัว ตัวเล็กหมดเลย Do you get fish in there?
No fish.
That one looks good.
You catch it good?
Just one big one. The rest small. Oi! <laughs> Do you see any fish there inside Lago like that?
No, no fish inside Lagoa.
Yeah, this one I no good too.
Ah, okay.
Tem dois pequeno. See. คนบราซิลที่เมื่อกี้ที่เขาบอกเข้าหมายก่อนเราอ่ะเขาไปเขาบอกไม่ได้ปลาไม่รู้โกหกหรือเปล่านะมันเป็นเกมนะมันเป็นเกมมันเป็นเกม ฮะแล้วเราก็บอกว่าในนี้ไม่มีเหมือนกัน <laughs> เขาไปมันก็มันไม่มีมีเราหน้าสองตัวแต่พอตัวเล็กเขาก็ไปเหมือนกันไม่รู้ว่าเขาอะไรหรือเปล่าแต่แน่ๆวะก็ต้องลองดู เข้าถ้ำนะครับเข้าถ้ำ
Que vê se passa, né? Tubarão,
ให้เดินมาตกจะดีเลอ น้ำขึ้นปะวะ
Camarão não colocar no celularzinho, só parou primeiro lá e não quis, nada demais. Você vê mais um de água à noite é muito.
พีคอก โอ้ไตเรา ปลาไตร่านะครับ ปลาไตร่านี่ตัวทำลายเหยื่อเลย โอ้ มีแต่ไตล่าเนี่ย โอ้เป็นปลาไตล่า มวยตัวไตรากี้ ไตล่าตัวใหญ่ตัวนี้ ไม่มีเวลาถ่ายรูปเลยเว้ย เป็นปลาที่อันตรายมากนะครับดิ้นแบบสุดยอดอะ ไตล่านี่คือ ไม่อยากจะตกได้เลยอันตรายก็อันตรายปลดเบ็ดก็ยาก ต้องจับแบบแน่นมากๆอันตรายมากไตล่าเนี่ย จระเข้ก็ตามก็ออกมาแล้ว เดบิคูได้มาอีกหนึ่งตัว จักเร่ <laughs> ทำเบียน นี่เดี๋ยวจระเข้ ดูดิ เนี่ยจระเข้ตามถึงเนี่ย ดูมันตามมาถึงเนี่ยจระเข้มาถึงเนี่ย จะเอา อุ้ยไม่กลัวด้วย ไม่กลัวด้วย ดู มันไม่กลัว ไม่เคยเห็นคนอ่ะดู ปลาอะไรอโลน่าเทียอโลน่าไหมอโลน่าไหมอโลน่าไหม โอ้ยปลาไตเราอีกแล้ว ไตเราอีกแล้ว ไตเรา
Vambora.
บอกนะ สิ ดูมันไม่กลัวเราเลย <laughs> แม่งไม่กลัวเราเลยอะ บอละบอละ โถ่เอ้ย <laughs> นึกว่าจะแน่ โหดไหมน่าจะมีคะแนนให้จับจระเข้น่าจะมีคะแนนนะ100 คะแนนก็ยังดี ควาโตรไตเรา
Agora, ó, saí lá na.
4.5 ทีละ โอ้ โอ้โห กล้องดับก่อนกัดไอ้รูนั่นนะ กัด2ตัว ได้ตัวใหญ่ โอ้ เกือบ 10 โมงแล้วอ่ะเพิ่งได้แต้มที่2ขอให้ถึงที่45ต้องถึงได้44นี่ร้องเจี๊ยกอ่ะ Single size
50.
50 อ๋อ <laughs> 50ตัวนี้ยาวนะตัวนี้50เลย 50อ่ะ ตัวนี้50เซนใหญ่ที่สุดแล้ว เราได้2ตัวต้องรีบหาต่อนะ นั่นขันโอ้โหเว้ยต้องว่ายออกไปได้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าบ้านมันเป็นบ้านมันมีอีก ไม้สเปซ อ๋อ อาโรนา ควาโตรโรนา มันเห็นเราเลยอ่ะเนี่ยอาโรนาอยู่รู้อย่างทำไมต้องใช้ เหยื่อผิวน้ำเพราะว่ามันตื้นมากแล้วอาโรนามันก็อยู่ผิวน้ำอ่ะ ดูตัวใหญ่เลยจระเข้
Bateu lá.
กัด3ที มันรู้ มันกัดแค่ตบๆอ่ะ มันไม่กัดเต็มๆ มันรู้อโลวาน่าเข้าไปแล้ว นึกว่าจะได้ตัวนี้60 เซนเนี่ย มันรู้ ยากมากเที่ยงแล้ว
เนี่ยดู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 โลมาเอาไปเลย ว้าว เอ้ย fucking right.